อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
โอเค
อยู่ที่เดิม
โอ้นี่ตก
โอ้ยตัว ยังไม่ยังไม่อุดนมเลย
ไม่สนุก
ฮะ
ไม่สนุก เรายักษ์
ทอดกรอบมันก้างเยอะมัน
ได้
เมื่อกี้วิ่งรถผ่านมาบอกตรงนู้นก็ตกปู
กุเลายักษ์ครับ กุเลายักษ์
สูงเลยมันรีสอร์ทตรง
กัดดี
วัดจีนอ่ะ
มันเป็นบ่อนี่ไง
เออบ่อแบบนี้แหละแล้วตกปูปูม้ากันล้วนๆเลย พิมพ์เข้าไปที่สีน้ำเงินรีสอร์ทอ่ะ อยู่ตรงวัดขุนสมุทรจีน
ตับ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 ว่าไงเจ้าเสือน้อย แต้มทู แต้มทู เรียกกลับช่วงค่ำมีแต่ลม ปลากับบ่ค่อยกัดปานใดหรอก บรรยากาศโอ้ย เงียบ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งมา แก้ไม้เก่าแหละปลากุเลา วันนี้มาสายๆปลา กุเลาตัวหน่อยก็หลายอยู่ เดี๋ยว แต่ว่าคำสีคำแล้วมันบ่ค่อยกัดปานใด เดี๋ยว สิให้เบิ่ง ต้องขอโทษด้วยที่ว่า ต่อคลิปสั้นๆเพราะว่ามันความยาวบ่จำกัด แค่นี้เนาะเพื่อนเนาะ ผลงานวันนี้ ได้ กุเลาเพียบเลยครับ มีแต่กุเลาหน่อยๆเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้า รับชมผลงานใหม่เดี๋ยว อย่าลืม